สวัสดีครับ แฟนๆเพจบัญชาข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ครับวันนี้ เราได้เอา ใบไม้ที่เรากวาดจาก ที่โรงเรียนนะครับ ทีนี้คือใบใบไทรผสมกับขี้เหล็ก นะครับแล้วก็พวกใบไม้ที่ อยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้เขาภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรใบนี้แต่มันระบบย่อยสลายมันดีอยู่ นี่ครับ ได้ได้สองเที่ยวครับวันนี้ ตอนเที่ยงแล้วก็ตอน ตอนเย็นครับนี่ เพื่อมาเติมอินทรีย์วัตถุในดิน นี่ครับตรงนี้ถั่วเราก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ถั่วนี่ครับ บางบางต้นก็เพิ่งขึ้นบางต้นก็ขึ้นได้สอง ใบแล้วครับ แต่พอถ่ายมุมกว้างอย่างนี้ อาจจะมองยังไม่เห็นครับเพราะว่าเพิ่ง โผล่จากดินแล้วก็ตัวที่ขึ้นมาแล้วก็จะได้อยู่ประมาณสองใบมันยังไม่ใหญ่ครับ ประมาณนี้ต้นยังไม่โตครับ นี่ตัวนี้ก็คือ อ่าขี้หม้อกรองอ้อย คันที่สอง คันที่หนึ่งเราลงฝั่งนู้น ครับนี่แล้วก็เติมพวกใบไม้เข้าไปอีก อารอจนกว่าถั่วนี่จะโตแล้วออกผลแล้วก็เก็บ ผลเก็บเมล็ดไปเป็นพันธุ์แล้วเราก็จะ เอาพวกใบไม้นี่แหละกระจาย ใส่รถไถแล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่ทอยรถไถก็ไปกระจายไปหว่านให้มันทั่วๆแล้วก็ไถกลบ อารอการหว่านข้าวฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับนี่บรรยากาศในตอนค่ำๆครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆใบไม้เนี่ยเราเราเติมลงไว้ก่อนอพอถึงระยะเวลาที่เราเก็บนี่เสร็จเราก็จะกระจายให้มันทั่วๆแล้วก็ไถกลบให้มันเน่า ย่อยสลายเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุ เสริมไปในดินอีก อีกอย่างหนึ่งครับ นอกเหนือจาก ขี้หม้อกรองอ้อยและก็ฟางข้าว และก็ต้น ถั่วพระ เราจะได้ปีนี้ได้ปุ๋ยเราเสริมไปเยอะอยู่ครับ ทั้งฟางข้าวทั้งต้นถั่วพระ แล้วก็ใบไม้แล้วก็เสริมด้วยกากขี้หม้อกรองอ้อยนี่ครับ สามสี่ชนิดครับ นะครับ รอดูรอชมว่าฤดูการ ทำนาปีนี้เนี่ยข้าวเราจะสวยขนาดไหนข้าวเราจะได้ผลผลิตดีขนาดไหนที่เราเติมอินทรีย์วัตถุไปเยอะขนาดนี้ ครับเรามารอลุ้นรอชมในฤดูกาลที่จะถึงใกล้ๆนี้ครับฤดูกาลทำนาครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ